สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจากออสเตรียจ้า มาพบกับบีอีกแล้วนะคะ ในช่อง Bee Austria นะคะ รักต่างวัยสะใภ้ออสเตรียนะทุกคน วันนี้นะคะบีก็จะพาทุกคนนะ เอ่อ มาทำงานนั่นแหละทุกคน แต่ว่างานวันนี้นะคะ มันไม่ได้ เป็นการ service ที่เอ่อ เราทำประจำนะทุกคน วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะคะ เป็นวันหยุดนะ ก็เลยจะมาเคลียร์นะคะ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะเครื่องไม้เครื่องมือนะคะ ของเราเนาะที่มันเยอะนะคะ เดี๋ยวบีจะพาทุกคนไปดู ไป ไป ไปกันค่ะ นี่นะจ๊ะทุกคน แฟนเรานะก็วันนี้นะคะ เป็นวันอาทิตย์เนาะ ก็เลยคุยกันว่าเดี๋ยวจะเคลียร์นะคะ เคลียร์ของอะทุกคน เคลียร์ของจากบ้านนะคะมา เอาเก็บไว้ที่ โรงรถนะคะ เดี๋ยวบี้จะพาทุกคนมาชมโรงรถนะ ของมันเยอะมากๆนะคะ เดี๋ยวต้องจัดใหม่เรียงใหม่นะทุกคน และที่สำคัญนะคะ ก็มีรถของเราด้วยนะ คันนี้ นี่นะทุกคน อันนี้รถตู้ของเรานะคะ ซึ่งเราซื้อมานะคะ แล้วเราก็ยังไม่ได้ซ่อมนะ เราจะเอามาใช้งานนะคะ น่าจะเป็นปีหน้านะคะ ถ้าเป็นไปได้เนาะ ไปค่ะ เดี๋ยวบี้จะพาทุกคนไปชมสวนสวยๆจ้า นี่นะคะ ก็ขนของนะ ทุกคนที่มันไม่ได้ค่อยได้ใช้นะคะ เราก็จะมาเก็บไว้ ที่โรงรถนะคะ นายแบบของเรานะคะ ก็กำลังทำงานอยู่นะคะ นางก็จะจัดของนางเองนะคะ เพราะนางเป็นคนเรียบร้อยนะคะ นางต้องทำเองนะ บีไม่สามารถที่จะช่วยได้นะคะ Is um บีก็จะมีความรู้สึกตื่นเต้นเกี่ยวกับรถคันนี้มากๆเลยนะคะ เพราะว่าแฟนบอกว่าซื้อมาซ่อม แล้วก็จะเอาไว้ใช้เวลาไปทำสวนนะทุกคน ก็ตื่นเต้นมากเลย ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะคะ แฟนจะซ่อมนะ ก็อุปกรณ์ข้าวของนะคะ ก็จะเยอะมากๆนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเอ่อการทำสวนของพวกเรานี่แหละทุกคน
Schätze, sowas
อ่าฮะ
jetzt fünfunddreißigtausend Baht.
Wirklich
Eine, ja.
Oh my god
Nicht viel mehr.
Wirklich เอ่อเอ่อ und wie wie viel เอ่อ Euro
tausend Euro.
tausend Euro นะอ่ะ so
tausendzweihundert.
oh Wann wollen wir Auto reparieren? <laughs>
Jetzt müssen wir schauen. Servus, Claudia.
ทุกคนคะบีมีเรื่องจะเล่าให้ทุกคนฟังดูนะวันนี้นะ วันนี้พวกเรามาทำงานนะทุกคนดู รถแท็กเตอร์นะคะ มาชนนะทุกคนกระจกแตกเลยนะ แล้วที่ตลกไปกว่านั้นก็คือเอ่อเราก็วนไปนะคะ ไปหารถแท็กเตอร์ เพราะว่าเขาจะต้องเป็นคนจ่ายค่ากระจกที่เขาชนแตกใช่ไหม แล้วหารถเขาไม่เจอนะทุกคนสรุปแล้วเราต้องได้จ่ายตังเองนะคะ แฟนบอกราคาก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบยูโรนะ ทุกคนก็เอาไปคูณเอาคูณกับสามสิบห้านะคะ วันนี้นะคะซวยแต่เช้าเลยนะ แล้วก็ นี่นะทุกคน วันนี้นะเราไปทำงานใช่ไหม เราก็ไป service นะคะ ก็ยังเจอลูกค้าเบี้ยวตังด้วยนะ หมายถึงว่าให้ไม่ครบนะคะ ให้เงินเราไม่ครบนะทุกคน วันนี้นะทุกคนเราก็ไปทำงานกับแฟนใช่ไหม แล้วทีนี้น่ะ ลูกค้านะคะ จ่ายเงินให้เราไม่ครบอีกนะเฮ้ย ก็โอเคไม่เป็นไรนะคะ
Zum Trinken oder sowas wünschst du?
Ja, danke schön.
Bitte schön.
<laughs> แล้ววันนี้นะคะ เราก็หิวพอเราเอ่อ service ลูกค้าเสร็จใช่ไหมทุกคน เราก็พากันมากินอาหารใช่ไหม เราก็เลยเอ่อเอาน้องหมาไว้ในรถนะคะ ประมาณสิบนาทีนี้แหละทุกคน เราลงไปแมคโดนัลล์กินเบอร์เกอร์นะคะ แล้วก็กินโค้กใช่ไหมคนละอันนะ เสร็จเรียบร้อยพอเรากลับมา มีคนมายืนชี้แบบว่าให้เราให้เรากับแฟน นะคะว่าเอ่อ หมานะคะ ห้ามเอาไว้ในรถนะทุกคน แล้วทีนี้แฟนเราก็แบบโมโหมากเลย เพราะว่าเขาเป็นคนเอ่อจากต่างประเทศ เขาไม่ใช่คน ออสเตรียนะคะ เขามาจาก ยูเครนเขาก็เลยมาพูดว่า เออ ห้ามเออ เอาหมาไว้ในรถอะไรประมาณนี้ แฟนเราก็เปิดกระจกอะไรไว้ให้หมาเรียบร้อยใช่ไหม เพราะว่าถ้าเอาน้องลงไปน่ะ เราก็ไม่อยากจะแบบดูแลไง เราก็อยากจะกินกันแบบอร่อยอร่อยกินกันเสร็จเราก็รีบกลับรถมา เขาก็เลยมาพูด ใส่หน้าแฟนแฟนเราก็เลยตะคอกให้เขาก็เลยเงียบนะคะ เออก็สรุปแล้วนะคะ ก็มีปัญหาไปเนาะทุกคน แล้วก็มาทำงานนะคะ ตอนนี้ก็กำลังแฟนเรากำลังย้ายข้าวของเนาะ นี่แหละค่ะ ก็เป็นชีวิตประจำวันของพวกเราจริงๆแล้วมันไม่ได้หยุดนะทุกคน มันทำงานตลอดมากๆเลยนะ ไม่ใช่ว่าวันหยุดจะได้หยุดนะคะ เพราะว่าต้องรีบทำงานนะทุกคน แต่มันก็ไม่เป็นไรนะคะสำหรับบีมันก็สนุก เพราะว่าบีก็ไม่ค่อยได้ทำหรอกบีก็มากับเขา บีก็มากับเขามาเรียนรู้นะคะ มาดูว่าเขาทำยังไงอะไรประมาณนี้นะทุกคน โรงรถนี้นะคะก็เตรียมไว้นะคะสำหรับเอ่อ เผื่อเวลาแฟนบีนะคะเขา เขาเรียกอะไรเกษียณอายุใช่ไหมคะ เราก็จะไปที่ประเทศไทยนะคะ ส่วนบ้านที่บีอยู่บีก็จะคืนเขา เพราะว่าเรามีอพาร์ตเมนต์อยู่ในวีนนะคะ นั่นแหละทุกคนแล้วก็รถอะไรอย่างเงี้ยเราก็ว่าเราจะเอามาจอดไว้ที่นี่ แต่ว่าเดี๋ยวเราก็ต้องเออ เขาเรียกอะไร เก็บข้าวเก็บของให้มันเป็นระเบียบกว่านี้นะคะ แต่ตอนนี้เรายังมีเวลาอีกสองปีทุกคน ก็ไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้นะ บีก็นะคะ ได้มาเออ เอาวิดีโอมาให้ทุกคนดูเนาะ ว่าวันวันหนึ่งนะ เราอยู่ที่นี่นะคะเราทำอะไรบ้างนะคะก็วันนี้นะคะก็ มาทำงานนั่นแหละทุกคนวันอาทิตย์วันหยุดนะ
Ich muss gleich ausmachen, ne? Also, Fabian, vier Gummi, die vier Gummi sind das gleich.
นี่นะทุกคนตอนนี้เราก็ยังทำงานอยู่นะคะแฟนของบีก็กำลังนะคะเอ่อขนของอยู่นะทุกคนบีก็เลยนะคะพาทุกคนนะคะมานั่งคุยเนาะตรงสวนสวยๆของเอ่อ เขาก็เป็นลูกค้านะคะของแฟนนะทีนี้ เอ่อเรานะคะต้องขับรถมานะทุกคนที่นี่นะคะเพื่อที่เอ่อ เรามีโรงรถนะคะหนึ่งโรงเนาะก็มีการคุยกันว่า เราจะ service สวนให้เขาฟรีนะคะโดยที่ เราได้นะคะค่าตอบแทนก็คือ ได้โรงรถของเรานะคะ อันหนึ่งนะทุกคน
Dass die was werden, da. Die heraus
ตอนนี้นะคะแฟนเราก็กำลังทำงานอยู่นะทุกคน บีก็นะคะ โชคดีมากๆนะที่ได้แบบว่ามาทำงานกับแฟนเนาะทำให้บีนะคะได้เห็นเอ่อสวนสวยๆหลากหลายสวนนะแล้วก็วิธีการทำงานของแฟนนะคะบีก็จะทำวิดีโอนะมาให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะที่อยากเห็นนะคะเราก็จะทำมาให้เพื่อนทุกคนดูนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บีนะคะเป็นกำลังใจให้บีด้วยนะในการทำคลิปวิดีโอครั้งถัดไปนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะช่อง Bee Austria นะคะรักต่างวัยสะใภ้ออสเตรียค่ะก็วันนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคนเราก็ได้มาคุยกันนะคะก็เอาไว้เอ่อ ครั้งหน้านะคะบีก็จะพาไปเที่ยวที่ไหนนะคะบีจะพาไปทำสวนสวยๆนะแล้วบีก็จะทำวิดีโอนะคะมาฝากพี่ๆทุกคนนะสำหรับวันนี้นะคะบีก็ขอตัวไปก่อนนะคะเอาไว้เจอกันนะคะในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ